วันนี้วันพุธเป็นยังไงบ้าง ชาวพุธนะคะ ดาวพุธทั้งหลายนะคะ คู่สมพงษ์กับดาวพุธหรือคนที่จะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ หรือเป็นคู่เกื้อกูล คู่ส่งเสริมเขาเรียกว่าคู่มิตรกันนะคะ พุธต้องคู่กับจันทร์นะคะ ต้องคู่กับจันทร์หรือคนจันทร์ก็ได้นะคะ ดาวจันทร์ดาวจันทร์ต้องคู่กับพุธค่ะ มันถึงจะโอเคนะคะ จันทร์กับจันทร์ได้ไหมได้ค่ะ แต่สิ่งที่เหมือนกันเหมือนกันมาก มักจะมีปัญหาเหมือนกันนะคะ ยิ่งเหมือนกันมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งรู้ทันกันนะคะ ถ้าใช้ไปในทางที่ดีมันก็ดี แต่ถ้าใช้ไปในทางที่ไม่ดีมันก็ไม่ดีนะคะ ไม่มีความสุขนะคะ กับจันทร์เนี่ยจะเป็นดาวที่คู่มิตรกันนะตามตำราว่ามีวาทศิลป์นั่นเองนะคะ มีวาทศิลป์ในการพูดนะคะ อันนี้คือดาวจันทร์นะ อาจารย์จะยกให้High Priestess นี่เป็นดาวจันทร์นะ นะคะ จะยกให้เป็นดาวจันทร์นะคะ High Priestess นะคะ ให้ High Priestess เป็นดาวจันทร์นะคะ ดาวเสน่ห์ทรงเสน่ห์ผู้อาจารย์จะยกให้ Magician เป็นดาวพุธนะ ยกให้ Magician เป็นดาวพุธนะคะ Magician ดาวพุธก็คือหมายถึงว่าสัญลักษณ์ของดาวพุธคือการเจรจาต่อรอง อาจารย์จะยกให้ Magician นะคะ เบื้องบนและเบื้องล่างนะคะ คนดาวพุธสามารถสื่อกลางได้ สามารถเป็นตัวกลางได้นะคะนี่อาจารย์ก็เลยยกให้เป็นดาวพุธนะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็ตามนะคะ อาจจะแบบ หรืองานไหนก็ตามที่อาจจะติดขัดนะคะ ถ้าเราได้คนวันพุธไปนะคะ หรือคนที่มีอำนาจมีตำแหน่งในหน้าที่การ หน้าที่ตรงนั้นนะคะ หรือตำแหน่งตรงนั้นบทบาทตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ เป็นอย่างมากเลยนะคะเขาเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการเจรจาวาทศิลป์ในการแก้ปัญหานะคะ ใช้วิธีการ ใช้คำพูดสยบ ความเคลื่อนไหวเก๋ไหมเนี่ย เก๋ไหม เก๋เนาะ ใช้ คำพูดนะคะ วาทะสยบความเคลื่อนไหวนะคะ นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดาวจันทร์เป็นยังไงคะ ดาวจันทร์มีเสน่ห์ฮะสาวเสน่ห์ทรงเสน่ห์ ดาวจันทร์เป็นคนที่นิ่มๆนุ่มๆนะคะ คล้ายๆกับวันศุกร์นะคะ แต่อาจจะเพ้อฝันก็คล้ายๆกันแหละนะคะ คล้ายๆกันนะคะ เพ้อฝันนิดๆนะคะ ไม่ใช่เพ้อเจ้อนะ เพ้อฝัน เพ้อฝันคือหมายถึงอะไรคะคำว่าเพ้อฝันอธิบายนะคะ เพ้อฝันก็คือมักจะอยู่ในโลกของส่วนตัว โลกของความไม่เป็นจริงนะคะ หรืออยู่ในโลกของจินตนาการนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ แต่ดาวจันทร์เป็นคนที่แบบไม่ชอบการปะทะไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยู่ได้แล้วก็ฟังได้นะคะ ฟังได้นะคะ ดาวจันทร์โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าบุคลิกของดาวจันทร์แล้วเนี่ยจะอยู่กับใครก็ได้นะ จริงๆแล้วอะคือมีความที่เหมือนกับชอบประนีประนอมมากกว่า เพราะฉะนั้นน่าจะมีความยืดหยุ่นหรือมีการ ถอยตั้งรับมากกว่านะคะ มากกว่าดาวอื่นนะ มากกว่าดาวอื่นๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพถึงที่ทำงานนะคะ ฝนกำลังมาแล้วนะคะ ขับรถโดยไม่ประมาทนะคะ ใจเย็นๆนะคะ โอเคนะ ขอบคุณค่ะ
Can't you see your